โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 บ้านโนนคำมี ตำบลห้วยสัมภาษณ์ อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 มีเนื้อที่ 7 ไร่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 138 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาให้ได้มาตรฐาน ประสานเครือข่ายพัฒนา นำพาเศรษฐกิจพอเพียง เทียบเคียงไทยแลนด์ 4.0 เพิ่มพูนความรู้สู่ศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ ส่งเสริมสุขภาพ สีประจำโรงเรียนขาวเขียว ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสุริยะ ศรีหาทัพ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน 5 ด้าน ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยแบ่งแกนนำนักเรียนออกเป็น 4 ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน โดยคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว รายงานผลให้ครูประจำชั้นทราบ และครูประจำชั้นรายงานให้ผู้อำนวยการรับทราบผลการบันทึกในทุกๆเดือน โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีกิจกรรม To be Number One ดำเนินโครงการในโรงเรียนปลอดบุหรี่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี มีการให้ความรู้เรื่องยาเสพติด โดยใช้กระบวนการลูกเสือ มีกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด คือ เดินรณรงค์วันยาเสพติด 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสะอาดนามูล โดยโรงเรียนได้มีการคัดกรองจำนวนกลุ่มของเด็กแบ่งออกเป็น กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยเป็นนักเรียนกลุ่มปลอดยาเสพติดคิดเป็นร้อยละ 100 มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด และรายงานผลในระบบ CATAS Care and Trade Addiction in School System 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีการประสานงานเพื่อส่งต่อกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหาให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการบำบัดรักษา โรงเรียนมีคลินิกที่ชื่อว่า คลินิกเสมารักษ์ เพื่อป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุข และทางโรงเรียนได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า การพนัน และการทะเลาะวิวาท 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีนโยบายและยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีมาตรการการลงโทษตักเตือนโดยฝ่ายปกครอง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว มีการจัดทำบันทึก MOU กับภาคีเครือข่าย คือ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยสัมภาษณ์ สถานีตำรวจภูธรอำเภอประจักษ์ศิลปาคม และมีการกำกับ ติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน ผลจากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ โรงเรียนได้นำองค์ความรู้จากนวัตกรรม หรือที่เราเรียกว่า Best Practice ได้แก่ โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติด โดยใช้รูปแบบการดำเนินงาน สะอาดนามูลโมเดล SNM โมเดล ดังนี้ 1. S Security โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการจัดการจราจร มีเวลาเปิดปิดประตูโรงเรียน การใช้สนามกีฬา มีครูเวรรักษาความปลอดภัย มีคณะกรรมการนักเรียน และมีนักการภารโรงช่วยสอดส่องดูแล 2. N Network โรงเรียนมีการประสานงานกับคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา 3M Motivation โรงเรียนชี้ให้เห็นถึงโทษและภัยของยาเสพติด ได้ปลูกจิตสำนึกการทำความดี และได้ทำกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด เพื่อเป็นแรงบันดาลใจไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด